สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีมีนในเดือนธันวาคม คลิปนี้เรามาอ่านดวงรายเดือนกันต่อ แต่ว่าก่อนอ่านดวงเป็นธรรมเนียมที่เราต้องขอบคุณกันก่อน ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ได้อ่านทุกคอมเมนต์เลย ชื่นใจเป็นกำลังใจมากๆ ขอบคุณจริงๆ สำหรับการอ่านดวงเป็นการอ่านในภาพรวมนะ ย้ำหลายครั้งแล้วว่าพื้นดวงเดิมของคุณสำคัญมากๆ แล้วมันเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรไม่ได้สำหรับผู้ที่เกิดราศีมีน คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาจนถึง สิบสอง เมษา แต่ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ถ้าคุณทราบเวลาเกิดแล้ววางลัคน์อยู่ที่มีน อันนี้จะดูได้ตรงกว่านะ ในการอ่านดวงเราจะพยายามบอกความหมายแล้วก็วิธีการอ่าน เผื่อคุณที่สนใจนะ คุณดูบ่อยๆ เดี๋ยวคุณก็จะอ่านดวงของคุณเป็นนะ จะได้ได้ประโยชน์ด้วย เดือนนี้ดาวพฤหัสดาวประจำตัวของคุณยังเป็นเกษตรกุมลักษณ์อยู่วันที่สามธันวาดาวพฤหัสจะเดินหน้าแล้วนะ ตัวคุณก็จะมีกำลังกายมีกำลังใจเข้มแข็งขึ้น หลังจากที่กระปลกกระเปรี้ยมานาน อารมณ์ที่เคยเบี่ยงวีนก็จะมั่นคงขึ้น ทำการสิ่งใดมีความราบรื่นดีขึ้นนะ เพียงแต่ว่าก็จะเอาใจตัวเองมากขึ้นด้วย คุณยังมีความกังวลในหลายๆเรื่อง โดยเฉพาะในเรื่องของลาภผลรายได้นะ กลัวหาเงินไม่พอใช้ไพ่ยิปซีประจำตัวตนในเดือนนี้ได้ไพ่ The Tower เดือนนี้คุณอาจจะเจอสถานการณ์ที่มันยากลำบาก หรือว่าชีวิตคุณจะมีอุปสรรคมีปัญหาชีวิตค่อนข้างมาก คุณอาจจะพบกับความสูญเสียอะไรบางอย่าง เสียใจ ผิดหวังกับเรื่องบางเรื่อง เหตุการณ์มันอาจจะไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวัง ยังไงเดือนนี้ดูแลสุขภาพใจด้วยนะ ในด้านการงาน พฤหัสบดีดาวการงานก็กุมลักษณ์ตัวคุณเองก็ยังมุ่งมั่นจดจ่ออยู่กับเรื่องงาน แล้วดาวพฤหัสเดินหน้าการงานของคุณที่เคยติดขัดล่าช้า เริ่มขยับดีขึ้นเข้าที่เข้าทางมากขึ้น ในภพการงานมีพุธเจ้าเรือนพันธุและพุธเจ้าเรือนปัตตนิจรอยู่ ดาวเป็นประ คุณอาจจะต้องไปรับภาระงานของคนอื่น คนที่เขาทำงานไม่ทันคุณก็ต้องเข้าไปช่วยอาจจะต้องทำอะไรยากๆที่ไม่คุ้นเคย ซึ่งทำให้คุณลำบากใจหรือทำให้คุณเบื่อหน่าย มีโอกาสที่คุณจะได้กลับไปร่วมงานกับคนเก่าๆที่คุ้นเคยกันมา วันที่หกธันวาดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนสหัชชะและเจ้าเรือนมรณะเข้าพบการงาน สหัชชะมันหมายถึงการเดินทางระยะสั้น มรณะหมายถึงการเดินทางระยะยาว คุณก็อาจจะมีการเดินทางบ่อยเกี่ยวกับงานนะ หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกิดขึ้น วันที่ สิบหก ธันวาดาวอาทิตย์เจ้าเรือนอริก็จรเข้าพบการงาน ทั้งอริและมรณะในภพการงาน เดือนนี้คุณต้องตั้งหลักตั้งสติดีๆ มันมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดี เอาด้านดีก่อน คุณที่ทำธุรกิจของตัวเอง คุณมีโอกาสที่จะขยับขยายงาน อาจจะขยายไปต่างถิ่นต่างประเทศนะ หรือว่าได้เริ่มต้นงานใหม่ มีหุ้นส่วน มีผู้ร่วมงานใหม่ คุณที่ทำงานประจำมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่เนื่องจากมันมีอาทิตย์เจ้าเรือนอริมาร่วมด้วยเนี่ย คุณอาจจะต้องไปรับตำแหน่งใหม่ที่งานมันยาก งานมันท้าทายความสามารถของคุณ หรือเป็นงานที่คุณต้องเข้าไปแก้ปัญหา ต้องไปชนกับปัญหาโดยตรง เรียกว่าไม่ได้ง่ายๆนะ ต้องทุ่มเทความสามารถกันสุดฤทธิ์ ส่วนด้านไม่ดี ทั้งอริและมรณะในภพการงาน มันก็ทำให้คุณมีปัญหา มีอุปสรรค มีความผิดพลาดเสียหายเกี่ยวกับงานของคุณ ระวังในเรื่องของคำพูด เอกสารสัญญา ยิ่งคุณที่ทำเกี่ยวกับตัวเลขการบัญชี ยิ่งต้องระมัดระวังรอบคอบมากๆ แล้วก็อย่าพยายามทำอะไรที่มันผิดกฎระเบียบขององค์กรนะ เพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะถูกจับได้ ถูกตรวจสอบ ผู้ใหญ่เองก็เพ่งเล็งอยู่ บางทีคุณเบื่อมากๆ เหนื่อยมากๆ เนี่ย อาริมรณะ คุณอาจจะตัดสินใจลาออกจากงานได้เหมือนกันนะ ทำอะไรก็ใจเย็นๆ ใจร่มๆ ตั้งสติตั้งหลักดีๆ ไพ่ยิปซีด้านการงานได้ไพ่ห้าไม้เท้า ไม้เท้านี่หมายถึงการงานโดยตรงเลย แต่ในรูปหน้าไพ่คุณจะเห็นคนเหมือนกับทะเลาะวิวาทกันอยู่ เดือนนี้การงานของคุณมีอุปสรรคทำอะไรติดขัด คือมันต้องใช้ความสามารถต้องใช้ความอดทนมากๆอะนะ การทะเลาะเบาะแว้งมีปัญหากับทีมงานเพื่อนร่วมงานเจองานยากงานที่ต้องเร่งรีบแข่งกับเวลา เรียกว่าเดือนนี้ต้องใช้ความอดทนกันสูงมากๆทีเดียว ในเรื่องการเงิน ราหูเจ้าเรือนวินาศเนี่ยไปอยู่ในภพการเงิน ก็ทำให้คุณมีรายจ่ายค่อนข้างมากอยู่แล้วนะ ราหูค้นทรัพย์ แล้ววันที่หนึ่งธันวาเนี่ยมฤตยูเองก็จะเดินกลับมาที่ภพการเงินของคุณ มฤตยูเนี่ยเป็นดาวปุ๊บปั๊บ บางคนที่พื้นฐานดวงดีๆ หรือว่ามีดาวสุภเคราะห์ใหญ่ให้คุณในพื้นดวงเดิมนะ คุณอาจจะมีโชคได้เงินก้อนใหญ่เรียกว่ารวยปุ๊บปั๊บได้เหมือนกัน แต่ถ้ามีดาวบาปเคราะห์แรงๆส่งถึงต้องระวังในเรื่องของการเงินการทอง เรื่องของหนี้สิน เรื่องค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บปัจจุบันทันด่วน อังคารดาวการเงินก็ไปอยู่ในภพสหัชชะ สหัชชะมันหมายถึงการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นเงินคุณจะไม่ค่อยนิ่งอ่ะ มันต้องหมุนเงินหรือว่ามีรายจ่ายคือเรียกว่ารับซ้ายจ่ายขวาตลอดนะ อาจจะหมดเปลืองเงินเพราะว่าพี่น้องคนใกล้ชิดคนรอบตัว ตัวคุณเองก็ค่อนข้างใช้จ่ายฟุ่มเฟือยด้วย โดยเฉพาะในเรื่องของความรักความเสน่หา อาจจะทำให้การเงินติดขัดได้นะ แล้วก็ข้อสำคัญอย่าค้ำประกันหรือว่าอย่าให้ใครยืมเงิน เพราะคุณมีโอกาสที่จะถูกหลอกถูกลวงหรือว่า จะเดือดร้อนในภายหลังได้ แต่ข้อดีก็คือนะ เสาเจ้าเรือนลาภะก็ยังเป็นเกษตรอยู่ในภพลาภะ ยังไงก็แล้วแต่นะ คุณก็ยัง ทำมาหาได้นะ ยังมีช่องทางผลประโยชน์ ยังมีช่องทางในการหาเงินเข้ามาอยู่ อาจจะมีโชคจากอสังหา เพราะเสาเนี่ยก็หมายถึง พวกอสังหาริมทรัพย์ได้เหมือนกันนะ หรือว่ามีโชคในเรื่องของหน้าที่การงานเข้ามา อาจจะได้งานพิเศษทำให้คุณได้เงินพิเศษนะ เรียกว่ารายได้ก็ยังพอมีเพียงแต่ต้องระมัดระวังค่าใช้จ่าย ให้มากขึ้นเท่านั้น ไพ่ยิปซีด้านการเงินได้ไพ่ Eight of Swords ไพ่ดาบเนี่ยปกติจะหมายถึงปัญหาและอุปสรรค แต่ไพ่ใบนี้ค่อนข้างดี เพราะคุณจะเห็นมีช่อมะกอกอยู่บนดาบ แปลว่าคุณอาจจะมีการต้องตัดสินใจนะ เรื่องสำคัญเกี่ยวกับการเงินของคุณ แต่ขอให้คุณมั่นใจว่าถึงที่สุดแล้วเนี่ยคุณจะตัดสินใจได้ถูกต้อง หรือถ้าคุณมีปัญหาในเรื่องของการเงินการทองจริงๆ ถึงเวลาแล้วคุณจะมีคนช่วยให้คุณรอดไปจนได้ ในเรื่องของความรักพุธดาวคนรักคู่ครองของคุณเป็นปะอยู่ในภพการงาน คุณที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้วอาจต้องมีช่วงเวลาที่ต้องห่างกันบ้าง เพราะว่าคู่ครองของคุณมุ่งมั่นอยู่ในเรื่องของการงาน ศุกร์ดาวอังคารราหูพุธศุกร์ดาวกลุ่มนี้เกี่ยวกับความรัก แบบรักแทรกรักซ้อน แล้วก็ศุกร์ดาวความรักก็อยู่กับอาทิตย์เจ้าเรือนอริ อาจจะทำให้คุณมีปัญหาในเรื่องความหึงหวงเรื่องชู้สาวนะ ทำให้มีปากเสียงต่อกันได้ ส่วนคุณที่อยากมีบุตรหลานบริวารมีโอกาสที่จะสมหวัง คนโสดคุณมีโอกาสได้พบเจอความรักในแวดวงการทำงานของคุณ เพียงแต่ตอนนี้ดาวคนรักคู่ครองเป็นประก็ต้องระวังคู่ของคนอื่น หรือว่าแอบไปรักไปชอบคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้ว ไพ่ยิปซีประจำความรักได้ไพ่เก้าดาบ หน้าไพ่ใบนี้อาจจะดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ ถึงกับเครียดนอนไม่หลับกันเลยทีเดียว ไม่ว่าคุณจะมีครอบครัวแล้ว หรือว่าเพิ่งเริ่มกำลังที่จะมีความรักมีความสัมพันธ์ต่อกัน คุณจะค่อนข้างเครียด คุณอาจจะทุกข์ใจหรือว่า ฝังใจกับบางสิ่งบางอย่างอยู่แล้วคุณไม่ลืมอดีต หรือคุณไปแอบรักชอบคนที่เขาไม่สนใจ คนที่เขามีเจ้าของอยู่ ทำให้คุณเก็บมาเครียดคิดมากทุกข์ใจ ปล่อยวางลงบ้างนะ ถือคติอะไรที่เป็นของคุณ ยังไงก็เป็นของคุณ แต่อะไรที่ไม่ใช่ของคุณ ปล่อยไปบางทีอาจจะดีกว่า แล้วก็รอรับสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามา น่าจะดีกว่าเนาะ นี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนธันวาคม ขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า